ร ชุมพรพี่ฟ้าว่ารอบชุดว่ายน้ำอ่ะตอนแรกจะมีความงงนิดนึงแต่พี่ฟ้าชอบจริตตอนท้ายที่เขาแบบกัดปากแล้วมันมีความแบบเฮ้ย มันแบบ มันน่ารักมันน่ารักแล้วมันมีความเซ็กซี่ขี้เล่นอย่างที่เคยบอกว่าชุดว่ายน้ำไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบ จือซะเสมอไปแบบ คือมันสามารถที่จะเซ็กซี่ขี้เล่นได้แบบ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็น ชุมพรตอนแรกที่เดินออกมาเราก็ดูเขาจะมี signature walk ไหมเพราะนี่คือสิ่งที่บอสอยากเห็นจากอุ้ม คือ signature walk พี่ฟ้าว่าถ้ามีจะทำให้ ขาดมากขึ้น แต่เมื่อวานมันเลยมันยังงงๆตอนที่เดินออกมาว่าอุ๊ยจะจะซิกไหม จะจะมีจะมีแบบไอ้นี่ไหมอะไรเงี้ย แต่ชอบตอนท้ายในรอบชุดว่ายน้ำที่ อย่างเงี้ย หรืออะไรสักอย่างก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออ น่ารักดี ส่วนรอบชุดราตรีหวานมากนะคะเดินออกมาก็มีความรู้สึกว่าเอออุ้มก็คืออุ้มอะเนาะเขาก็จะมี เสน่ห์บางอย่างที่ อุ้มกับมีนาจะมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเดินออกมาต้องมอง แล้วก็ move on จากรอยยิ้มของอุ้มยากมากนะเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์พยายามยิ้มเยอะๆเวลาเดินออกมา เวลาที่ เอ่อ on stage นะคะถือว่าดี เลยเมื่อเลยเลยเมื่อเลยวะ เลยว้าวนะสแน็คว้าว ผ่องทำไมรู้สึกว่าสแน็คมีออร่าบางอย่างที่ เมื่อวานอยู่ๆมันก็ มันก็ ขึ้นมา คือเดินออกมาแล้วออร่ามาก สำหรับสำหรับพี่ฟ้าชุดไม่ได้แย่ชุดก็โอเค เสถียรนะหมายถึงว่าทั้งรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็รอบเอ่อชุดราตรี ไม่มีไม่ไม่ได้มีข้ออะไรที่จะต้องปรับแต่ว่าสแน็คเนี่ยจะเป็นคนที่อาจจะต้องเวลาที่จับกล้องจับให้นิ่ง เวลาที่หนู เอ่อ จะแพนสายตาไปที่กล้องไหนอะเพิ่มความนิ่งนิดหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยจริงๆเมื่อวานออร่าสวยมาก พี่ซันก็ชอบสแน็คเมื่อวานนะรู้สึกว่าแบบมันดูสว่างมันมีออร่าที่ที่ เดินมาต้องมองเหมือนกัน นะคะแต่สามคนเนี่ยสแน็คไผ่หลิวมีนาความที่ตัวเองเป็นคนตัวเล็กเพราะฉะนั้นชุดจะมีส่วนมาก ในการที่จะช่วยทำให้เราดูสง่าได้มากขึ้น เป็นไปได้ถ้าผ่าขาหน้าได้ต้องผ่าเพื่อให้เห็นขา ถ้าไม่เห็นปุ๊บเนี่ย พอมันคุมทั้งหมดมันจะกลายเป็นเราตัวเล็กทันที อันนี้คือ สิ่งที่จะช่วยเราได้ ไผ่หลิว ไผ่หลิวก็ก็ดีนะ ชอบความมั่นใจ ความมั่นใจของไผ่หลิวก็เดินมาแล้วก็คือสับสับสับ
ไผ่หลิวคือมาตรฐานคำว่าไผ่หลิว
อืม มันก็คือไผ่หลิวอะ
นั่นคือไผ่หลิว
หน้าสวย
ดีในระดับไผ่หลิว
อืม แต่ ชุด ราตรีไผ่หลิว สามารถที่จะเติมอะไรเข้าไปอีกได้ไหม เพราะพี่ฟ้ารู้สึกว่ามันมันเบาๆแปลกๆ มันเบา ไม่ได้ว่าไม่สวยนะ มันสวย แต่ว่ามัน มันเหมือนมันต้องเติมอะไรสักอย่างหนึ่งเติม ให้มันรู้สึกว่า มันพุ่งได้มากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือก็คือดี
สีมันเข้มด้วย
ชอบความมีเคป
อืม
ไผ่หลิว เอ่อ ดี เพราะว่าการที่มีเคปเนี่ย เราเล่นเคปได้อะ มันจะทำให้เราดูตัวใหญ่มากขึ้น เหมือนชุดราตรีพี่ฟ้าตอน รอบ final Miss Grand Inter อะพี่ฟ้าก็ต้องมีเคปเพื่อที่จะรู้สึกว่า ผ้ามันจะทำให้เราดูตัวใหญ่มากขึ้น แล้วถ้าเรามี signature ในการหมุน ยิ่งทำให้เราดู เด่นได้มากขึ้น ถ้าเราเป็นตัวเป็นคนตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเคปถือว่าฉลาดมาก แต่ว่านั่นแหละมันเหมือนมันต้องเติมอะไรสักนิดนึงในชุด เพราะพี่ฟ้ารู้สึกว่าพี่ฟ้าเห็นแค่ความเป็นสีน้ำเงิน แต่มันยังไม่ได้มีลูกเล่นที่เป็นแบบ อีกนิดเดียว แค่นั้นอีกนิดเดียว แต่ชุดมาถูกทางแล้ว ต้องเติม อีกนิดเดียว พิมจิ ราตรีดี ออร่า ออร่าเลย คือเดินออกมาก็คือ สวยอ่ะ มันสวย ความที่ ความเป็นพิมจินั่นแหละ ก็จะมีความออร่า ความดาราสาวอ่ะ ที่มันดูไม่เป็นนางงามจ๋า แต่พี่ฟ้าชอบนะ แล้วก็แต่ว่าชุดว่ายน้ำพิมจิเบาไป เบาไป ถือว่ารอบชุดราตรีดี แต่ว่ารอบชุดว่ายน้ำเบา สำหรับพิมจิ พิมจิต้อง ชุดว่ายน้ำต้องสลัดออกเลย สำหรับความ เรียบร้อยมันต้องแซ่บกว่านี้ แล้วก็ ใครอีก เอลซ่า เอลซ่า <laughs> ต้องพูดแบบน้องไหม สำหรับเอลซ่าเมื่อวาน ก็ไม่ได้แย่นะ แต่พี่ฟ้ารู้สึกว่า ผมอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับเอลซ่าทรงนั้น ถ้าเปลี่ยนผมได้รอบชุด final อะไรเงี้ยความที่บอแสกกลางแล้วมันขึ้นตรงเนี้ยมันมันเลยทำให้เหมือนแบบมันแปลกๆแต่ถ้าสมมติว่า เอลซ่าสามารถที่จะ เป็นคนที่หน้าหน้าโครงหน้าดีนะจะรวบก็ได้จะปล่อยก็ได้แต่ต้องหาทรงที่รู้สึกว่า ถ้าจะปล่อยก็ควรที่เหมือนแบบอาจจะมีแสกที่มันไม่ใช่ต้องแบบเป็นแสกกลางมากอาจจะหาแสกมุมเล็กๆที่ทำให้หน้ามัน ดู
เรา <coughs> เราว่าเอลซ่าที่ถ่ายรูปตรงสวิตอะชุดสีที่มันเป็นขนนกสีเขียวๆถ่ายรูปตรงบันไดตรงสวิตสวยกว่า ลุคนั้นนะ final ได้
อืม อืม
ลุคนั้นคือสวยเลย final เลยคือเอลซ่าแบบสวยเดี๋ยวหนูหารูปให้ฟ้าดูก่อน
กับชุดราตรีพี่ฟ้ารู้สึกว่าชุดราตรีมันมีความ มันดูไม่เป็นเอลซ่าน่ะ จะโดนด่าไหม
ไม่โดน ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
ชุดราตรีมันดูไม่เป็นเอลซ่ามันได้มากกว่าเนี้ยมันบอกไม่ถูกนะเท่าที่ดูหน้างานอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เอลซ่า มีความรู้สึกว่าได้มากกว่านี้ ได้มากกว่านี้ แต่มันก็ไม่ได้แย่ performance น้องดีอยู่แล้ว อินนง inner เขาเดินมาด้วยความมั่นใจแบบเออเราชอบตรงเนี้ยชอบ ก็เอลซ่าก็คือเอลซ่าแหละแต่ว่าบางอย่างมันเหมือนแบบแค่นิดนึงที่พี่ฟ้ารู้สึกว่าเอลซ่าได้มากกว่านี้ชุดหน้าผมเมื่อวาน อีกนิดเดียวค่ะนิดเดียว
เราเห็นรูปมัน
เทียเมื่อวานชุดว่ายน้ำเบา ชุดราตรีดีแต่ชุดว่ายน้ำเบา พี่ฟ้าว่าชุดว่ายน้ำ เทียต้องมี signature walk บางอย่างอ่าเนี่ยเอลซ่า look เนี้ยดี
เนี่ย
อย่างเงี้ยเขาเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเอลซ่าเป็นคนที่มีหน้าอกเป็นคนที่มีสะโพกเป็นคนที่มีก้น <coughs> พอเวลาที่เอลซ่าใส่อะไรที่มันเป็นสีทึบมากๆหรือว่ามันไปปิดตรงช่วงที่เป็นเหมือนแบบ มันก็ถ้าเป็นไปได้เอลซ่าเหมาะกับอะไรที่เป็น see-through อ่ะพี่ฟ้าว่ามันจะส่งให้เขาดูแบบ
เนี่ยมีมีรูปอยู่
ดูแซ่บยิ่งขึ้น ต่อที่เทียมเทียคือชุดราตรีดีค่ะก็รักษามาตรฐานของเทียไว้ได้แต่ว่าชุดว่ายน้ำพี่ฟ้าว่าเทียต้องมี signature ในวัน final นะ แล้วก็ เพิ่มความแซ่บอีกนิดนึงเหมือนกันพี่ฟ้าว่าสองคนเมื่อวานที่พี่ฟ้ารู้สึกว่าชุดว่ายน้ำมันได้อีกคือพิมจิแล้วก็เทีย ในการที่จะมี signature ก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่ต้องเพิ่มความแซ่บแล้วก็ความ sharp กว่านี้อีกนิดนึงเพราะเมื่อวานแอบลุ้นว่าเฮ้ย แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยหน้างานไม่ได้เห็นนะแต่ว่า สวยไหมอะสวยอยู่แล้วเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่า final อะมันต้องเก็บรายละเอียดให้ดีที่สุดเลย พี่ฟ้าพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพี่ฟ้าเก่งนะเพราะว่ารอบ prelim พี่ฟ้าก็พลาดมาก พลาด makeup พลาดผมพลาดชุดพลาด พลาดเยอะมากเลยทำให้เราอะรู้ว่าจุดบกพร่องมันจะต้องแก้ตรงไหนบ้างมันคือประสบการณ์ที่ฟ้าแบบอยากจะเอามาบอกน้องๆจากที่ตัวเองเคยพลาดมาแล้วแค่นั้นเอง นะ ส่วนคณา ชุดราตรีมันสามารถที่จะเติมหรือว่าจะเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยไหมอะไรเงี้ยพี่ฟ้าว่าชุดราตรีคณะทำให้คณะดู ดูมีความหนา ไปนิดนึง ถ้าสามารถที่จะผ่าหรือ หรือทำอะไรก็ได้ให้มันดู ไอ้นี่นิดนึงน่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ เพราะพี่ฟ้าว่าชุดราตรี ของคณาในรอบนี้ดูทำให้เหมือนแบบ ดูหนานิดนึง ถ้าสามารถแก้ได้นิดนึงอะไรเงี้ยดีไซน์ก็ได้จากชุดเดิมให้ให้ดูมีความ พี่สันเปิดรูปคณาหน่อยได้ป่ะชุดคณาเมื่อวาน
มันสวย แต่มันเหมือนยังสวยได้มากกว่านี้อะไรเงี้ย
มันสวย อืม มันสวยมันสวย
ไม่ใช่ไม่สวยมันสวย
รอบชุดว่ายน้ำก็ถือว่าดีค่ะหน้าเขาสวยอะเวลาเขาเดินมันเลยทำให้จุดสนใจของเรามันไปโฟกัสที่หน้าเขาไงคณาแล้วเอ่อความมั่นใจเมื่อวาน ก็ดีก็ไม่ได้แย่ นะ เมื่อวานขอชื่นชมตากล้องที่ช่วง นครสวรรค์ลื่นทำหน้าที่ได้ดีมากใช่ เวงเวงเมื่อวานดีนะ
ชุดราตรีวาว
ดี ชุดสวย ชุดเนี่ยแหละคือเวงเลยเวงที่รอคอยอ่ะ <laughs> หมายถึงแบบลุคเนี้ย นะ กลัวมากกลัวเว้งจะมาสุ่มบอกว่าเว้งอย่ามาสุ่มนะขอร้องเลย เพราะว่าเราจะเห็นลุคเนี้ยบ่อยพี่ฟ้าจะเห็นลุคนี้เขาบ่อยมาก สุ่มที่เป็นคล้ายๆเจ้าหญิงเนี่ย นึกภาวนาในใจว่าอย่ามาอย่ามาสุ่มนะเออแล้วเดินออกมาแล้วคือแบบโหเนี่ยคือลุคที่เข้ากับเว้งเลยเขาจะมีความ เป็นผู้หญิงที่จริงๆอ่ะมีความเท่นะ ถ้าดูดีๆอ่ะเว้งเป็นผู้หญิงที่มีความเท่ smart แล้วก็มีความเป็นหน้าเขาอ่ะมีความเป็นพญา แต่ต้องแต่งแล้วก็ให้มันเข้ากับเขาจริงๆ เดี๋ยวกลับมาที่เว้งให้ดูชุดคณาก่อน อ่า เนี่ย พี่ฟ้าว่า มันได้มากกว่านี้ อาจจะด้วยความที่
ระยะเวลา
นี่ไงมันไม่ได้มันไม่ได้ผ่าไง มันกลายเป็น ซี ทู ทั้งตัวปะหรือยังไง
มันไปเน้นตรงข้างหน้ากับตรงข้างๆและตรงช่วงที่มันควรเนี่ยมันหายไปมันทำให้ดูต้นขาใหญ่เพราะว่ามันเปิดช่องขาเยอะ
อืม
เปิดช่องขาทั้งหมดโดยที่มันไม่ได้มีอะไรมาทำให้มันแบบเป็นตัวบังหุ่น
อืม ถ้าปรับได้นะ พี่ฟ้าว่าปรับปรับได้มันมีเวลาอยู่ เพราะว่าชุดพี่ฟ้ารอบ prelim ก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีแบบไม่ไม่ค่อยได้มีอะไรอะ่ะ final ก็เลยต้องไปเติม shape แล้วก็เติมกรอบเติมเท่าที่ทำได้ แต่เป็นชุดเดิม เติมได้นะคะ ยังมีเวลาอยู่ รอบ prelim พี่ฟ้าก็พลาดเหมือนกัน อ่ะ กลับมาที่เวงต่อ เวงเมื่อวานชอบตรงที่ว่า พอรอบชุดว่ายน้ำอะมัดผมรวบแล้วสวยมาก เวง เวงมัดรวบอย่างเงี้ย แล้วแบบข้างหลังอะเป็นผมหน้าม้าตรงๆเอ้ยเป็นผมหางม้าตรงๆ สวยมากในรอบชุดว่ายน้ำที่เดินออกมา เมื่อวานถือว่าว้าวกับเวงนะ รู้สึกว่าเนี่ยคือทางของหนูเลย แต่ว่าถ้าเพิ่มเพิ่ม energy ในรอบชุดว่ายน้ำที่รู้สึกว่าจะต้องมี signature walk หรือความแซ่บได้มากกว่านี้ คือว่าแบบดี ดีเลย ชุดราตรีมาถูกทางแล้ว ถือว่าดี อีกหนึ่งคนที่รวบหางม้าแล้วสวยคือโซฟีปทุม โซฟี performance ดี ในการที่มีเขามี signature ของเขาคือการหมุนแล้วก็ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันดูสง่ามาก มันมันส่ง ส่งโซฟีมาก แต่จะทำยังไงให้โซฟีมีหลายหน้า ให้น้องเพิ่มลูกเล่นบนใบหน้าตัวเองที่ที่มันมีความขี้เล่นมากขึ้น จะทำให้โซฟีดู ดูดูมีความทะเล้นน่ารักน่ารักนิดหนึ่ง แต่ตอนรวบหางม้าชุดว่ายน้ำคือดีสวยเว้งกับโซฟีเนี่ย เป็นคนที่พอเขาสูงด้วยแหละ แล้วเขารวบแล้วมันยิ่งทำให้ดูสง่าดูแบบดีนะคะ ใครอีก เอาใครอีก สุ สุสวยเนาะ สวยอ่ะ พี่ฟ้าชอบสุตรงที่ว่าเวลาจะตลกก็คือตลกแต่เวลาจะจริงจังฉันก็ฟาดนะ นครศรีธรรมราช เฮ้ยสวยหน้างานก็คือสวยในกล้องก็คือสวยอ่ะเป็นคนสวยคนหนึ่ง สวยเลย แบบ มีความอินเตอร์สูงมากเซ็กซี่คม เดินดีกับท่าที่น้องเอ็นไปเมื่อวานเนี่ย เอ็นไปแต่สำหรับพี่ฟ้าถ้ามองให้มันไม่ขำมันก็ไม่ขำแต่ถ้าคนจะมองให้ขำมันก็ขำไงเพราะว่าตอนที่หนูทำแล้วแบบคนมันก็เชียร์แล้วมันบอกว้าวว้าวว้าวมันสนุกอะไรอย่างเงี้ย สุเวลาเดินอ่ะคนจะชอบสุกับจิมมี่จะเป็นคนที่เดินแล้วคนเชียร์มันเพราะมันดูมั่นใจมันดูแบบมาอีกเอาอีกอะไรอย่างเงี้ย รักษา energy นี้ไว้
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ